สวัสดีครับวันนี้ก็ตามติดชีวิตตูนนะครับ ตูนก็ได้มาที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะฮะ วันนี้จะมาถ่ายรายการ My Smart Lady จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไม่แน่ใจหรือเปล่านะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกแกรมมี่แล้วนะครับ แต่งหน้าเซ็ตขนกันหน่อยนะครับ ครับ วันนี้มาที่นี่อีกแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองที่มาร้านนี้แล้วนะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางมาต่างจังหวัด แต่เรื่องนึงที่สำคัญที่สุดคือโปรตีนต้องถึง แต่ร้านนี้ผมเคยมากินแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่ใกล้กับตึกแกรมมี่ที่ผมถ่ายรายการมาก จริงๆแถวเนี้ยร้านนี้มีร้านน่าสนใจเยอะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาไปดู แต่วันนี้ขอมาฝากท้องที่ร้านนี้ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าร้านนี้อร่อย เมนูพื้นๆเยอะ แล้วก็เป็นเมนูที่แบบว่าทำให้เราคิดถึงอะ นึกออกไหม ยังไงเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูไปดูในร้านกัน ก็มาแล้วนะครับผม หน้าตาของเมนูอาหารบางส่วนนะฮะ นี่ก็ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยว ซูมก็มาดูได้เลยครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยววีแกนนะครับ เป็นต้มยำนะ ต้มยำแต่ว่าผมขอเพิ่มตัวนี้เข้าไป เพื่อนี่ครับ คุณจะได้ไม่ขาดโปรตีนนะฮะ ถึงแม้ว่าจะทานอาหารแบบนี้ แต่เราก็เน้นโปรตีนไว้เหมือนนักเพาะกายทั่วไปครับ แล้วเมนูต่อมานี่ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ฟาลาเฟลครับ
อ่า ฟาลาเฟล มันก็จะเป็น
อะโวคาโด
อ่าฮะ อะโวคาโด เป็นเห็ด เป็นเต้าหู้ เป็นผักเนอะ
อ่า
แล้วเป็น เอ่อ คินัว
อือหือ
แล้วก็อันนี้เป็น เป็นเหมือนผสมกันนะเนาะ โปรตีนทอดอ่ะ อือฮึ ผสมแบบหลายสูตรมาก ส่วนนี้ก็เป็นผัดไทย ผัดไทยแบบเห็นแล้วว่ามี เอ่อ เนี่ยครับ เขาเรียกอะไร เต้าหู้แบบอย่างดีเลย เต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็หมดเนี่ย ผมใช้คำว่าโปรตีนกินแบบล้นๆได้เลยนะ มีอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวคอยมาดูครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับอืม ว้า สดชื่น รสชาติแบบน้ำต้มผักอ่ะ คือมันหวานอร่อยมากเลย กลิ่นน้ำซุปผักนี่คือชัดเจนมาก อ่ะ เมนูต่อมานะครับ ผัดไทย มาลองดูก่อนผัดไทย เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวหวานมาก หวานผักมากนะครับ อร่อยมาก ดูนะฮะ อืม อ่ะ มาดูตัวต่อมา นะฮะ อันนี้ ฟาลาเฟล ไม่รู้กินยังไงนะ จิ้มจิ้ม แล้วก็กินเลย ใช่ไหม อืม อืม
เอารวมกัน
ตัวนี้
นี่อาจารย์
ใส่นี่เลย ใส่จานใช่ไหมอืม อ่าลองดู ใส่เข้ามา
ทุกอย่างรวมกัน มากิน
ทุกอย่างรวมกันหมด รวมเป็นหนึ่ง หยิบมาอย่างละชิ้นมีอะโวคาโดด้วยเนาะ
เอาคีนัวใส่ด้วย
โอเค ขอ sample ดูก่อนนะอันนี้น้ำ
อืมจริงๆจะใส่อันนี้ด้วย
เอาอันนี้ด้วย
ทุกอย่างเลย
อือฮึ แล้วก็คีนัวอ่า
ราด
อืม แล้วก็เอาน้ำราดเนาะ โอเค ก็น่ากินนะครับ เรามาชิมรสชาติกันก่อน อืม น้ำซอสของมันเนี่ยออกเปรี้ยวๆเลมอนเลมอนนะกลิ่นมันจะเป็นเลมอนเลมอนนะ กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับผมเรามาที่นี่เราทุกอย่างจัดเต็มหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าขนมหวานที่นี่อร่อยมาก อร่อยแบบ นี่เลยเรามาชิมอันแรกเลยนะครับบราวนี่ test เลย อืม เป็นบราวนี่ที่สัมผัสได้ถึงความเป็นมะพร้าวแรงมากเลยแล้วก็ช็อกโกแลตแบบเข้มๆตัวต่อมาครับ
เค้กกระเทียมเจียว
อืมอันนี้ก็อร่อย มีกรุบๆด้วย
โอเคครับผม
อันนี้อันที่สามนะ
ในที่สุดก็จุติแล้ว
น้ำเงี้ยวมาแล้วครับคุณผู้ชม
อ่าของหวานนะครับ
ดูฮะ มาเป็นเซตแบบนี้เลยให้ดูเลยนะครับ ชื่ออะไรนะอันนี้ ทีรามิสุ
ทีรามิสุ
อุ้ยอร่อยมาก อืมอร่อย
อ่ะใส่ขนมจีนลงไป ใส่ทุกอย่างลงไป เอาจริงๆนะครับเวลาเรากินอาหารประเภทวีแกนหรือว่ามังสวิรัติก็ตามนะครับส่วนมากไม่ค่อยเจอ ร้านขนมจีนหรือว่าเราไปไหนก็ตามเนี่ยมันมันไม่ค่อยมีอาหารแบบปกติทั่วๆไปเนาะแต่พอ มาได้มาทานพวกแบบร้านเฉพาะของเขานะครับ เมื่อวานผมก็เช็คดูอยู่นะครับว่าที่ร้านประเทศญี่ปุ่นมันมี shop ที่เป็นวีแกนทั้งหมดแล้วแล้วก็เมนูลักษณะนี้ก็จะมีบ้างนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง ชิมเลยนะครับว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวของร้านกูโซ คิทเช่นนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อืม อื้อหือ เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อือหือเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวบ้าง และแล้วครับเมนูสุดท้ายของเราก็มาถึงแล้ว นี่เป็นแพนเค้ก อืมมันมันมีกลิ่นของกล้วย ที่แรงที่สุดอะนะ กล้วยนี่คือมาอันดับหนึ่งเลย สองคือมะม่วง แล้วก็ความหวานจากเมเปิลไซรัปครับ
วันนี้เราก็กลับมาถึงพัทยาแล้วนะครับผมวันนี้ตูนก็รีบแจ้งมาที่ฟิตเนสเลยนะครับแล้วก็พยายามมาลงที่หน้าขาเลย เพราะว่าขาเป็นสิ่งที่ burn ได้ดีที่สุดนะครับผมกิจวัตรประจำวันของตูนวันนี้ก็คือตูนกล่าวว่า ตูนจะเล่นขาครับผมเอาแบบโคตรหนักเลยแต่ท่าน้อย ใช้ท่าน้อยๆแต่ใช้น้ำหนักเยอะๆเพื่อให้มัน burn แคลอรี่ออกเยอะๆครับพรุ่งนี้ก็จะได้แบบตื่นมาแห้งๆเนาะจะได้แบบ ได้แบบ ไม่ต้องมีพุงอะไรมากจากการที่เราไปกินกินหลุดมาวันนี้นะครับผม ครับ Come on. One more. Up.